ทำคลิปยังไงให้มียอดวิวสูงๆ ตอนนี้ทำไม TikTok ปิดกั้นการมองเห็นหนักจังเลย ใครคิดว่า TikTok ปิดกั้นการมองเห็นหนักมาก กด สี่ มาให้ครูหน่อยเร็ว ใครว่า TikTok ไม่ได้ปิดกั้นการมองเห็นเลยค่ะครูกด เก้า มาให้ครูหน่อย เรามาทำความเข้าใจ TikTok กัน พอเราเข้าใจเขาแล้วเราจะรู้สึกดีอะค่ะกับ TikTok มากขึ้น ตอนนี้คนเข้ามาเล่นใน TikTok เยอะ ไม่ว่าจะเป็น User เอง หรือว่าเป็น Creator เองก็ตาม บางคนเนี่ยมีเป้าหมายที่จะเข้ามาเล่นใน TikTok เพื่อเป็น Creator เลย ความหมายก็คือเขาทำคลิปมาเพื่อโฆษณาตัวเอง เพื่อโปรโมตตัวเองเพื่อขาย เพื่อสร้างตัวตนเลย คนเหล่านี้จะเป็นคนที่เขามีทีมงาน มีนักตัดต่อ มี content creator ช่วยคิดคอนเทนต์ให้กับเขา คอนเทนต์ที่เขาทำค่อนข้างที่จะเป็นคอนเทนต์ที่มีกลยุทธ์ฝังอยู่ในนั้น ถ้าคอนเทนต์ของเขาปล่อยออกไป มันก็จะเกิดรายได้ หรือมีอะไรแฝงอยู่ในคลิปแน่นอน ไอคลิปเหล่านี้จะเป็นคลิปที่ดึงดูดสายตาคนได้ดีมากๆ บางคนนะคะเข้ามาใน TikTok เพื่อที่จะเป็นแค่ user คำว่าเป็น user หมายความว่าแค่เข้ามาเสพคอนเทนต์ของคนอื่นเท่านั้น คนที่เลือกว่าจะเป็น user คนนี้ก็อาจจะแบบไม่มีทักษะในการนำเสนอหรือไม่มีทักษะในการทำคอนเทนต์ พอไม่มีทักษะในการทำคอนเทนต์อ่ะ เราจะไม่สามารถที่ทำคอนเทนต์ไปแข่งกับคนที่เขาเป็นครีเอเตอร์ได้ ครีเอเตอร์บางคนมาจาก YouTube แน่นอนการที่เขาทำคอนเทนต์จาก YouTube อ่ะเขามีทักษะในความรู้ในเรื่องของการตัดต่อหรือทำคอนเทนต์ให้มันน่าสนใจ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พวกเขาเหล่านั้นก็จะแย่งสายตาของคนดูของเราไป ถ้าใครนะคะเข้ามา TikTok เมื่อ สองถึงสาม ปีก่อน หรือเมื่อปีที่แล้ว ยอดวิวมันจะดีกว่านี้ เหตุผลเป็นเพราะว่าคนที่เขามาเป็นครีเอเตอร์ยังมีไม่เยอะ เพราะฉะนั้นตัวเลือกของคลิปวิดีโอมันยังมีน้อย คนก็เลยบอกว่าหยุดดูอาจจะดูคลิปของเราเยอะด้วย แต่ปีนี้เป็นปีที่ครีเอเตอร์เข้ามาเยอะ คนที่เขาจะมาดูคลิปอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีกระจายกันไป ถ้าเกิดเราทำคอนเทนต์ไม่ดี หรือว่าทำคอนเทนต์ที่สู้คนอื่นเขาไม่ได้ คลิปของคุณก็จะโดนปัดทิ้ง มันก็เลยกลายเป็นว่ายอดวิวอะน้อยลง ถ้าเกิดว่าเราทำมานานแล้ว ก็ต้องถามว่าเราสามารถทำคอนเทนต์ไปแข่งกับคนอื่นเขาได้หรือเปล่า ที่เขาทำเรื่องแนวเดียวกันกับเรา ถ้าเรามีเทคนิคหรือทักษะในการทำคลิปของเราอะให้มันมีเอฟเฟกต์ให้มันมีอะไรสีสันอะไรพวกนี้อยู่ในคลิปของเราได้ เราจะไปสู้กับเขาได้ ตอนนี้สมรภูมิรบนะ มันอยู่ใน TikTok และแพลตฟอร์มอื่นมันเป็นแพลตฟอร์มที่นานแล้ว คนที่เขาอยู่แพลตฟอร์มอื่นแล้วเขาดังแล้วอะค่ะเขาอยู่ตัวแล้ว ทีนี้เขาก็จะมาหาพื้นที่เพิ่มใน TikTok ใน TikTok มันคือสมรภูมิรบที่แท้ true ณตอนนี้ ถ้าเกิดว่าเรายังทำคลิปแบบธรรมดา basic basic อยู่ เราอาจจะสู้คนอื่นเขาไม่ได้ เพราะเขามีตัวเลือกอื่นที่น่าสนใจมากกว่า กระจ่างพิมพ์กระจ่างให้ครูหน่อย